ริงนะคะ เดี๋ยวอีกพื้นที่ไปกันที่โรงเรียนบ้านดงหม้อทองจังหวัดสกลนครค่ะ ที่นั่นเขามีการเรียนรู้ชุมนุมครามชาวดงด้วยนะคะ เรียนจริงทำจริงได้รายได้จริง ๆ ด้วยนะคะ นักข่าวพลเมืองค่ะ คุณนาวาและคุณเค้กเล่าเรื่องนี้เข้ามาค่ะ
แรกคือครามนะคือมันเหม็น คือเด็กน้อยสิบ่อยากเข้าใกล้เลยนะ มันเหม็นนะครูหนูบ่อยากจับเฮ็ดให้เขาเห็นพอเขามา แต่มาลองเฮ็ดมันคือบ่เหม็นครับพอเฮ็ดแล้วนี่คือบอกเขาว่าหม้อนี่นะ กว่าสิเฮ็ดได้มานี่มันต้องใช้เวลานะ คนที่ใส่ผ้าย้อมครามนี่ค่ะคือคนที่มีเทวดาปกปักรักษา
เป็นสิ่งที่คนสกลนครแบบให้ความสำคัญอยู่แล้วเป็นเอกลักษณ์คามมันมีมาตะปุดตะปูเนาะถ้าภาษาเฮานี่ที่นี่มันจะหายไป เฮาก็เลยมาคิดกับลูกๆนักเรียนเฮาว่า เฮาบ่อยากให้หายไปเฮาก็เลยใส่คำว่าเฮามาฟื้นฟูโดยรุ่นเฮาเถาะ กะปลูกฝังเขาให้เขาคิดแบบนี้ ถ้าว่าฮอดเด็กน้อยนี่เด็กน้อยเขามีทักษะจากที่บ่รู้เรื่องอีหยังเลยคามคือหยังนี่บ่รู้ เขาก็รู้เขาก็เฮ็ดเป็น เขาก็ชักชวนหมู่มา
ความแตกต่างที่ว่าเด็กน้อยตั้งแต่เริ่มต้นน่ะเราเห็นได้ชัดเลยว่า เขาเริ่มรู้สึกว่าภูมิใจ เหมือนอยู่ในเว็บไซต์อยู่ในเพจอย่างเงี้ย ทุกคนทักเข้ามาว่าเอออุ้ยน่าสนใจอย่างสันสิเด็กน้อยมันก็เกิดความภูมิใจ ที่สำคัญก็คือแบบผู้ปกครองเขาอะย่องลูกเขาว่า รู้สึกว่ามีความรับผิดชอบมากขึ้น
ความสุขก็คือเด็กน้อยเฮ็ดเป็นจากสิ่งที่เราสอน บางทีเราบ่ต้องบอก มันมีความภาคภูมิใจนะเราเห็นว่ามันเกิดกับโรงเรียน แล้วเราสามารถที่จะ ขยายต่อ และเด็กน้อยนี่ก็สามารถเกิดรายได้
ต้องล้างอีกลูกเด็กน้อยทุกมื้อนี่เขาฉลาดโลกเขากว้างขึ้น เขานี่จะไปแสวงหามาให้ครูเพราะฉะนั้นครูทุกมื้อนี่ เฮาบ่แม่นผู้ควบคุมเขาละเด้ เด็กน้อยนี่ก็สามารถที่จะเป็นผู้นำครูได้คือกัน ครูกับนักเรียนก็เลยเรียนรู้ไปคู่กันคือจังเฮ็ดกระเป๋านี่ครูกับนักเรียนนี่เริ่มต้นทอกัน เฮาก็เติมเต็มกันละกัน ซอยกันหาความรู้อิหยังเอามาแชร์กัน
นอกจากแต่ละโรงเรียนและชุมชนที่คุณครูนักเรียนรวมไปถึงผู้ปกครองแล้วก็ผู้นำชุมชน ร่วมกันคิดค้นรูปแบบการเรียนการสอนที่หลากหลายนะคะคำถามคือวันนี้ค่ะ เมื่อเราต้องเผชิญการเรียนออนไลน์อีกครั้ง ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะจบเมื่อไหร่ท่ามกลางสถานการณ์โควิด -19 ระลอก 5 แล้วโอมิครอนนะคะ